อ้าว ไหนบอกไม่พึ่งไทยก็ไม่อดตายไงลุง หลังงานนี้ชาวเขมรแห่แย่งซื้อสินค้าไทยก่อนหมดเกลี้ยง สินค้าขาดแคลนหนักทั่วประเทศเพราะแบนของไทย ก็เลยอดตายสถานเดียว โดยก็เรียกได้ว่ามาตอนนี้เอง ชาวเขมรกำลังใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก ไร้ของกินของใช้ สินค้าต่างๆกำลังขาดตลาดอย่างหนัก พอหันไปใช้ของเวียดนามก็เจอแต่ของปลอมเต็มไปด้วยสารพิษ แถมราคาสูงปี๊ด ไม่เว้นแม้กระทั่งสินค้าที่ผลิตภายในประเทศ และด้วยเหตุนี้เองนะครับ ก็เลยทำให้มาเช้าวันนี้ได้มีการรายงานว่าฮุนเซนรีบออกโรงแถลงแนะนำนายกรัฐมนตรีฮุนมาเนตให้พิจารณาออกมาตรการห้ามซื้อสินค้าทุกชนิดจากประเทศไทย เพื่อตอบโต้สิ่งที่ตนระบุว่าเป็นการข่มขู่ของฝ่ายไทยมาโดยตลอด โดยประกาศดังกล่าวมีขึ้น ขณะที่ฮุนเซนเดินทางลงพื้นที่พบปะกับนักศึกษาและคณาจารย์ที่ศูนย์การศึกษาและฝึกอบรมกำใจเมียในจังหวัดไพแวง เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา โดยฮุนเซนได้กล่าวอย่างดุดันว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดปัญหาขึ้น ฝ่ายไทยจะข่มขู่เขมรว่าจะตัดระบบสาธารณูปโภคมาโดยตลอด ดังนั้นเขมรจะต้องระมัดระวัง สิ่งสำคัญคือ อย่าซื้อไฟฟ้า น้ำมันเชื้อเพลิง และก๊าซจากไทยโดยเด็ดขาด เพราะเมื่อเกิดวิกฤต พวกเขาจะระงับการขายสินค้าเหล่านี้ให้เรา พวกเขาบอกว่าเราจะตาย ถ้าพวกเขาไม่ส่งออกมาให้ และในฐานะผู้อาวุโสที่มีประสบการณ์ทางการเมืองอย่างยาวนาน ฮุนเซนได้กล่าวเสริมด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่าแม้พวกเราจะไม่มีกินก็อย่าไปพึ่งพวกเขา เราต้องหาแหล่งอื่นมาสนับสนุนเพื่อไม่ให้เกิดความขัดแย้ง พร้อมกับระบุอีกว่านายกรัฐมนตรี และเจ้าหน้าที่ระดับสูงของเขมรได้พิจารณาเรื่องนี้อย่างรอบคอบแล้ว ฮุนเซนยังกล่าวย้ำว่าเขมรยังต้องการมีความสัมพันธ์อันดีและมิตรภาพกับประเทศไทย และกล่าวทิ้งท้ายว่าเมื่อใดก็ตามที่ปัญหาชายแดนได้รับการแก้ไข และสถานการณ์กลับคืนสู่สภาวะปกติ การเจรจากับไทยจะเริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง ซึ่งนี่ก็คือการออกมากล่าวของฮุนเซนที่ว่าต่อจากนี้ไป ชาวเขมรต้องยอมตุย แม้ไม่มีสินค้าไทยนั่นเองครับ โดยก็ดูเหมือนว่ามันกำลังเป็นความจริงซะด้วยสิ เพราะอ้างอิงจากโลกโซเชียลเขมรนะครับ ก็กำลังมีกระแสร้อน พร้อมโพสต์รูปภาพร้านค้าหลายแห่งในเขมรที่กำลังขาดแคลนสินค้าอย่างหนัก โดยเฉพาะนมสดนะครับ ที่แทบจะไม่มีให้ดื่มให้ใช้กันแล้วในตอนนี้ และที่มีก็ราคาสูงลิ่ว แถมยังเป็นของภายในประเทศแต่กลับขายแพงหูฉี่ซะอย่างนั้น โดยต่อกับการแบนสินค้าไทย และการปิดด่านของทั้งสองประเทศนะครับ ก็ดำเนินมาเข้าสัปดาห์ที่ 2 แล้ว ระยะเวลาสั้นๆ เพียง 14 วัน แต่ผลกระทบเริ่มแผ่ขยายเป็นวงกว้างและแรงเกินคาด แม้ในช่วงแรกจะพยายามโชว์พาวโปรโมทสินค้าท้องถิ่น เปิดตัวแบรนด์ใหม่เป็นพรวน ทั้งนมกัมพูชาแบบโบราณ บะหมี่เขมรแบรนด์พื้นถิ่นที่หลายคนไม่เคยได้ยินชื่อด้วยซ้ำ หวังสร้างภาพว่าไม่พึ่งไทยก็อยู่ได้ แต่ความจริงคือ สินค้าพื้นฐานเริ่มหายาก ของกินของใช้ประจำวันขาดตลาด แม้แต่ร้านมินิมาร์ทยังต้องพึ่งระบบสั่งออนไลน์ เพราะของบนชั้นวางหายเกลี้ยง และล่าสุดก็เริ่มมีเสียงสะท้อนจากโซเชียลของฝั่งเขมรที่ตั้งคำถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับราคาสินค้า ทำไมอาหารเครื่องดื่มของใช้จำเป็นถึงได้พุ่งทะลุเพดานแบบไม่ปราณีผู้บริโภค โดยคำตอบนั้นก็ชัดเจนอยู่แล้ว เพราะพวกเขาเพิ่งทำการปิดประตูใส่หน้าไทย และตอนนี้ก็ต้องเผชิญหน้ากับผลลัพธ์แบบไม่อ่อนโยน โดยก็มีร้านค้าเริ่มทยอยอัปเดตราคาชุดใหญ่ ทั้งของนำเข้าและของผลิตในประเทศ ซึ่งบางสินค้าขึ้นราคากว่า 200-300% ภายในเวลาไม่ถึงครึ่งเดือน ยกตัวอย่างชัดๆ คือนมเมจิขนาด 2 ลิตร ราคาปกติในไทยอยู่ที่ 98-99 บาท แต่ในเขมรตอนนี้ติดป้ายขายอยู่ที่ 10 ดอลลาร์ หรือตีเป็นเงินบาทประมาณ 320 บาท นี่คือสินค้าที่ประชาชนกินทุกวัน แต่ตอนนี้กลายเป็นของฟุ่มเฟือยไปแล้ว หรืออย่างโค้กกระป๋องเดียวที่ไทยขาย 10 กว่าบาท แต่ในเขมรพุ่งขึ้นเป็น 1.5 ดอลลาร์ หรือ 48 บาท และนี่ยังไม่รวมค่าขนส่ง รวมเบ็ดเสร็จ ราคาจริงพุ่งเข้าใกล้ 100 บาทต่อกระป๋อง แถมที่น่าตกใจยิ่งกว่าคือ แม้แต่สินค้าที่ผลิตภายในประเทศกัมพูชาเอง ราคาก็ปรับขึ้นตามโดยไม่มีคำอธิบายใดๆ นอกจากคำว่าต้นทุน ทั้งที่ควรเป็นตัวเลือกที่เข้าถึงง่าย ราคาประหยัดแต่กลับตั้งราคาชนสินค้านำเข้าแบบไม่เกรงใจผู้บริโภค โดยก็มีทีมข่าวลงพื้นที่สำรวจตามมินิมาร์ทและซุปเปอร์มาร์เก็ต พบว่าสินค้าที่หายไปจากตลาดอย่างชัดเจนที่สุดก็คือนม เพราะนมเป็นสินค้าที่มีอายุสั้น ผลกระทบจึงเห็นผลเร็วและรุนแรงที่สุด โดยตอนนี้นมหลายยี่ห้อก็หมดสต็อก ไม่มีของเหลือ ในขณะที่สินค้าประเภทขนมของแห้งกำลังทยอยตามมาติดๆ แม้แต่สินค้าในระบบออนไลน์ ยังมีการติดราคา 10 ดอลลาร์ต่อขวด และนั่นคือราคาต่อขวด ไม่ใช่แพ็ค ยังไม่รวมค่าจัดส่งใดๆทั้งสิ้น รวมค่าขนส่งแล้ว ราคานม 1 ขวดอาจแตะถึง 370 บาทต่อขวด นี่คือสถานการณ์ที่คนเขมรเริ่มพูดว่าจะอยู่ยังไงในประเทศที่ของจำเป็นแพงยิ่งกว่ายุโรป สินค้าจำเป็นบางรายการมีราคาขั้นต่ำตั้งแต่ 150 บาทขึ้นไป แถมคุณภาพยังไม่มีการรับประกัน ผู้บริโภคชาวกัมพูชาจำนวนมากเริ่มวิจารณ์ว่านี่คือผลลัพธ์จากนโยบายที่มองไม่เห็นอนาคต พวกเขาไม่ได้แค่เผชิญกับปัญหาราคา แต่ยังต้องรับมือกับภาวะขาดแคลนที่กำลังขยายตัวแบบเงียบๆและรวดเร็ว และทั้งหมดนี้เกิดขึ้นภายในเวลาเพียงแค่ 2 สัปดาห์ หลังการปิดด่านและหยุดนำเข้าสินค้าไทย โดยต่อกับเรื่องนี้เองนะครับ ก็มีชาวเขมรจำนวนไม่น้อย แห่มาแสดงความคิดเห็นพร้อมกังวลต่อชีวิตในอนาคต หากยังเป็นแบบนี้ต่อไป อย่างคอมเมนต์เขมรคนนี้ก็บอกว่า โพสต์แบบนี้ไม่ได้ให้ข้อมูลเชิงสร้างสรรค์ มีแต่จะเปิดช่องให้คนต่างชาติเอาไปจิกกัด ทำให้ภาพลักษณ์ประเทศแย่ลง เดี๋ยวก็มีคนเอาไปด่าอีกว่าขาดของไทยก็อยู่ไม่ได้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ถ้าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับประเด็นการเมืองระดับชาติก็ไม่ควรโพสต์ให้คนไทยเอาไปขยี้ ดูแล้วมันเหมือนพวกเขากำลังรอดูพวกเราทะเลาะกันเองแล้วก็หัวเราะใส่ ความคิดเห็นถัดมานะครับ ถ้าราคาสินค้ามันโหดขนาดนี้ เราไม่ควรสนับสนุนเลยด้วยซ้ำ ปล่อยให้มันค้างสต็อกไปก่อน แล้วค่อยตัดสินใจซื้อ จะไปแห่ซื้อกันทำไม อีกอย่างถ้ารู้ว่าแพงขนาดนี้ ทำไมไม่หาซื้อจากห้างให้มันถูกกว่า มุมมองถัดไปบอกว่า การโพสต์แบบนี้ไม่ได้ช่วยอะไรเลย แต่ตรงกันข้าม มันกำลังสร้างความแตกแยกในสังคม ทำให้คนเขมรหันมาโต้เถียงกันเอง แถมยังกลายเป็นเป้าให้คนไทยเอาไปเยาะเย้ย ถ้าลบได้ก็ควรลบซะก่อนจะบานปลาย ความคิดเห็นถัดมานะครับ โพสต์ยังไงก็ควรลงให้ชัดว่าร้านไหนอยู่ตรงไหน จะได้ช่วยกันหลีกเลี่ยง ไม่ไปอุดหนุน หรืออย่างน้อยก็จะได้เอาไว้เตือนคนอื่น ไม่ใช่ปล่อยให้โดนฟันราคากันแบบนี้โดยไม่รู้ตัว มุมมองถัดไปบอกว่า ถึงฉันจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับบริษัทนมพวกนี้เลย แต่ถ้าเป็นของที่ผลิตในกัมพูชาเอง มันควรจะขายถูกกว่าของนำเข้า ไม่ใช่ฉวยโอกาสขึ้นราคา ช่วงนี้ควรลดราคาด้วยซ้ำ เพื่อโปรโมทสินค้าให้ติดตลาด แต่นี่กลับทำตรงกันข้าม สุดท้ายคนก็หมดศรัทธาในแบรนด์ท้องถิ่น คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า นี่ไม่ใช่ราคาทั่วไปในตลาดนะ มันเป็นแค่ร้านเฉพาะบางเจ้า การแชร์ข้อมูลแบบนี้อาจสร้างภาพลบให้ประเทศ เดี๋ยวคนไทยจะเข้าใจผิด คิดว่ากัมพูชาไม่มีของกิน แล้วก็เอาไปหัวเราะเยาะอีก เม้นต่อมาบอกว่า ต้องยอมรับตรงๆว่าราคานมช่วงนี้มันพุ่งแบบน่าตกใจ ก่อนหน้านี้ไม่ได้แรงขนาดนี้เลย ใครที่ซื้อเก็บไว้ตั้งแต่ช่วงก่อนน่าจะขายต่อทำกำไรได้สบายๆ ซึ่งนี่ก็คือคอมเมนต์บางส่วนจากเขมรนะครับ ที่แห่สิ้นหวังไปตามๆกัน หลังงานนี้ชาวเขมรแห่แย่งซื้อสินค้าไทยก่อนหมดเกลี้ยง สินค้าขาดแคลนหนักทั่วประเทศเพราะแบนของไทย ก็เลยอดตายสถานเดียว ยังไงก็ฝากทุกคนโปรด กดติดตามช่องพวกเราด้วย ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์กันด้วย เพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้าน ทั่วเมืองนะครับ และเจอกันในคลิปหน้า เล่าไปเรื่อย เดรี่ ดราม่า